สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็คือ เออ ว่าจะมาทำรีวิวนะทุกคนโอ้ย หัว คืออันนี้ทรงเพิ่งเพิ่งสระมาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนคือว่าต้อง เสื้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอาบน้ำมาแล้วแต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ในทุกวันคือเร่งรีบในชั่วโมงเร่งรีบนะ ก็คือจะไม่ได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเสื้อทุกคนเข้าใจปะอือฮึ เอออันนั้นอันนี้ก็ต้อง item ไอเล item อะไรก็ต้องหาแบบอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง บางทีก็ลืมไปซ่อนไว้ก็ลืมโอเคเข้าใจ จะบอกว่า วันนี้จะมา รีวิวปึ้ง เปลี่ยนจาก <laughs> เปลี่ยนจากอีซิม เปลี่ยนจากอีซิมเป็นอีหน้าผี <laughs> เปลี่ยนจากอีหน้าผีเป็น <laughs> วัยรุ่นอ่อนเยาว์ขึ้นทันที <laughs> เปลี่ยนจากยายวรนาถเป็น วัยรุ่นอ่อนเยาว์ขึ้นทันทีตลก วันนี้จะมารีวิว อ่า Motorola Edge ห้าสิบ neo ก็ ต้องแบบว่าเออให้ให้น่าสนใจทุกคน แบบอันนี้เปลี่ยนค่ายโอเค เครื่อง ไฟว์จี I change the network โอเค from three โอเค to not I my husband change for me okay because I pay cash and he, he pay um this for uh what you call contract okay every month โอเคก็คือนั่นแหละ อ่าฮะแล้ว today we gonna make review ทุกคนโอเค แกว่ามันเหมือนเดิมไหมฉันว่ามันเล็กลงไหมวะเฮ้ย ทุกคนว่ามันมันเหมือนเดิมไหมฉันไม่รู้นะโอเคให้ดูเอา ฉันคิดว่ามันเล็กลงเหมือนมีคนตัดมันอีก คุณเพียฉันสั่งอันใหม่แหละกูจะสั่งซื้อทุกวัน <laughs> เจ็บใจเออไม่ใช่ศูนย์หลาย ศูนย์หลายกูซื้อแม่งทุกวันเนาะ ซื้อสั่งสั่งซื้อทุกวันว่ะอุ้ย ตายแล้วเราสดออก <laughs> เอ้ามันแกะแบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงโอ๊ย ทำไมมันเปิดได้เองทุกคนแบบ นี่มันคือเครื่องอันนี้ทุกคนโมโต โมโตอันนี้มิจิ <laughs> อันนี้ มิดเฟรน <laughs> ทำการรีวิวเองด้วยตัวเอง มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนอันนี้เป็นน่าจะเป็นซิมการ์ดของมัน ฉันไม่รู้ยังไม่ได้แกะ น่าจะเป็นซิมการ์ดโอเคมันจะเป็นบัตรให้เราแบบประมาณนี้ เป็นสีเขียวน่าใช้ใช่ <laughs> เดี๋ยวรีวิวอย่างไรให้โดนตบ พูดเล่น อ่า มันจะเป็นซิมการ์ดออกมาแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นแบบนี้ซิมการ์ดของมัน โอเค แต่ว่าอันนี้ฉันไม่รู้ว่าจากจากเบอร์เก่าเปลี่ยนมาเบอร์นี้ หรือเบอร์นี้เปลี่ยนไปเป็นเบอร์เก่า แต่ว่าใช้เบอร์เก่าแต่ว่า แต่ไม่รู้ซิมไหนเปลี่ยนไปซิมไหนก็เลยคือต้องเก็บไว้ โอเค มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน ฉันเห็นว่าตอนที่คนมาส่งมี มีแบบว่าเปิดตัวนี้ อืม อืม เฮ้ย มี ไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะ อุ้ย มีกลิ่นน้ำหอมฉีดมาแกเป็นน้ำหอมมาฉีดมา อุ้ยมันใช่เหรอ อืม เป็นเหมือนกลิ่นน้ำหอมมาฉีดมาแก อุ้ยฉันก็ต้องไปถามผัว แต่ว่าผัวซื้อมาอันใหม่ โอเค แต่ฉันไม่รู้ว่าอะไร โอเคนี่ <coughs> มันคือมีกลิ่นน้ำหอมแก เออ ก็ perfume smell แต่ว่า I saw ว่า the package คือมัน cut a little bit โอเคอือฮะ แต่ I don't know นะ แต่มันก็ smell เออ เออ อันนี้ก็คือประมาณนี้โมโต <coughs> มันก็ husband want me to pick แบบว่าอันนั้น แต่ว่า I said ว่า I like this one อุ้ย อันนี้ก็เหมือนมี มันเป็นเหมือนเหมือนกลิ่นเป็นน้ำหอมอะแก เอาน้ำหอมใส่มากูไม่รู้ว่าอะไรเลย ว่าแต่ว่า อืมฉันใช้แล้ว อันนี้ฉันใช้แล้วอย่างนี้เหรอ ฉันเอามาให้เธออย่างนี้เหรอ อุ้ยเหรอจ๊ะ อืมผัวก็ให้ฉันอยู่ดีเลยจ้ะ โอเค นี่ เป็นแบบ อุ้ยอ่ามันเป็นหน้ากากของมัน ทุกคนเขาใส่แบบนี้ แล้วซอดอีกลูก น่าจะแบบนี้ อ้าวเขามีเคสให้ มีเคสมาให้ทุกคน เออ ดีว่ะเฮ้ย นี่ก็เป็นแบบนี้ทุกคนแบบเออ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็น เอ่อ ที่สายชาร์จมัน มันก็เหมือนใหม่นะแก แต่ว่าทำไมมีกลิ่นน้ำหอม เออ มันไม่กลิ่นน้ำหอมอะอืม เอาไปจุ่มน้ำหอมอย่างนี้หรอ มันจะไม่พังหรอ เป็นกลิ่นน้ำหอม แต่เป็นกลิ่นน้ำหอมของผู้ชายออกแนวสปอร์ต เข้าใจ เออ เป็นกลิ่นน้ำหอม เฮ้ย มันใช่เหรอ It's a men perfume not woman smell It's sport sport perfume smell เออ ก็ไม่รู้นะ มันแบบนี้ก็มีเหรอ คืองง <laughs> ก็แบบ แต่ไม่รู้ว่าจะไปใช้ยังไง อุ๊ย ตอนแรกอะชอบอีกรุ่นหนึ่งมันเป็นซัมซุงเอ้ยไม่ใช่โมโตอะไรไม่รู้แต่ผมว่าเอารุ่นนี้แหละเอารุ่นนั้นแหละ ก็เลยแบบ ทุกคนแต่ว่าอยากได้อีกรุ่นหนึ่งมันคืออะไร แปดสิบห้า ของอะไรโมโตอะโอเค โมโตอะไรไม่รู้ แปดสิบห้าโอเค แต่อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนั้นมีแต่สีเขียวๆโอ้เฮ้ยสีเขียว สีเขียว สีส้มปี๊ดสีอะไรเงี้ย มีแต่สีเขียวๆสีแบบออกเลมอนปี๊ดอะไรเงี้ยโอเค แต่อันนี้ก็ดีคือว่าไม่สีดำถ้าสีดำแล้วไม่ถูกโฉลกกับเราโอเคเข้าใจปะมีรุ่นไหนก็แตกก็แตกประมาณเนี้ยทุกคนแบบ แล้วตกลงว่ามันใส่แบบไหนวะ ไม่รู้อะอันนี้ที่ชาร์จมันเออพอดีแล้ว ไม่มีที่ชาร์จทำไมเป็นเป็นกลิ่นกลิ่นน้ำหอมผู้ชายแกอ่ะอืมกลิ่นน้ำหอม เหมือนมีคนฉีดน้ำหอมลงไปอย่างนี้ ไม่รู้กลิ่นน้ำหอม perfume everyone อันนี้ I open in the pack นะ อันนี้ perfume โอเค เดี๋ยวจะ tell husband ว่า เออ ว่าอะไรเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนรีวิวเสร็จก่อน อันนี้มันก็จะมีว่า เอ่อไกด์หรือว่าอะไรไก่โมโตเนี้ยแก มันมันควรจะเป็นของใหม่แต่ทำไมมีกลิ่นน้ำหอมจ้ะ ฉันก็ไม่ได้แกะเนาะแต่พอแกะ ตอนแรกมันยังไม่เปิดเนาะพอเปิดปุ๊บมันเป็นแบบนี้ คือ งงว่าอะไรทำไมมี perfume เชอะเออทุกคนเป็นพยาน เพราะว่านี่คือ คือกลิ่นน้ำหอมมาจากนี้ มีคนฉีดน้ำหอมในนี้คือ แล้วเครื่องมันจะไม่เสียเหรอทุกคน ไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวเช็คก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าเดี๋ยว ก็คืออ่านี่ก็คือรีวิวทุกคน อุ้ยเขาต้องการฉีกหน้าหรือเปล่า <laughs> ว่ามึงได้อันเก่านะ เดี๋ยวกูจะโทรไปบอกผัวว่า เออ มันเป็น perfume อะไรอย่างนี้นิดนึงว่าจะเป็นยังไง this one โอเค from this ค่าย ไอ ดี ไอ ดี อะไร mobile อุ้ย ดูแล้วก็เหมือนจะเหมือนเหมือนกันทุกค่าย โอเค we look like the same any network หรือเปล่า I'm not sure ทุกคน โอเค เดี๋ยวอาจจะ call my husband first โอเค นี่ก็คือนั่นแหละ เอ่อ รีวิว new phone นั่นเนี่ย อันนี้ new phone นะจ๊ะ แต่ว่ามาแบบ I don't know ว่ามันจะแคนไหม ถ้ามันคำแบบนี้ใช่ไหม มันไม่น่าเป็นอะไร ถ้ามันอยู่ในกล่องแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนทุกคน เออ เดี๋ยว ถ้าจะฉีดข้างนอกมันก็ต้องเลอะข้างนอกถูกไหม มันต้องฉีดข้างในถูกไหม มันต้องมาจากข้างในกล่องอ่ะฮะ นั่นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน เอาแค่เป็นแค่นี้ก่อน แต่ยังไม่ได้เปิดเลยหรอกนะ เดี๋ยวไป test ก่อนว่ามันทำงานไหมโอเค แค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็มี pin ให้ด้วย โทรไปหาผัวก่อนแป๊บนึง แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย